สวัสดีค่ะ Welcome to Laddawan in Germany channel. Yay! The first of all, I have to say I'm not sure today I can come to make video for you or not because of, as you know, the weather is not sure, rain, cloudy, or less foggy sky. So I'm so sad a little bit, but suddenly everything come back the same, so good in the evening. Yeah, of course, I come here to make video for you. It's so late, but not so late a lot. I'm sure you understand. You still follow me too. Ja, ich habe gesagt, heute or alles decision noch einmal. Natürlich, aber ich noch muss tun this video, this channel für dich. Warum du sehr wichtig für mich. Ich glaube, du verstehst mich und noch followen mich auch. ค่ะ วันนี้นะคะบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นอะไรที่คอยมาครึ่งวันค่ะ <laughs> หมู่นี้นะคะบอกเพื่อนๆอย่างนะคะ เป็นความรู้ไว้เลยนะคะว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนมีนานะคะเดือนมีนาของ Laddawan ไม่แน่ใจว่าประเทศอื่นในยุโรปเนี่ยเขาเป็นไหม แต่ว่าที่เยอรมันเป็นจริงๆค่ะ คือตั้งแต่ต้นเดือนมีนามาจนมาถึงวันนี้เนี่ยวันนี้วันที่ 15-16 แล้วนะคะ คือเป็นอะไรที่บอกตรงว่างงกับอากาศค่ะ วันหนึ่งนี้ 4-5 อารมณ์เลยนะคะ เนี่ยตอนนี้มีแดดแล้วนะ แต่ลมก็แรง คือหนาวไหมมันก็หนาวแบบไม่เอาเป็นเอาตายแล้วนะ มันก็เริ่มดีขึ้นนะ คือมันเป็นคาบเกี่ยวนะคะของเขาอะไรนะ Frühling ก็คือฤดูใบไม้ผลิกำลังจะมา แล้วจากนั้นก็จะเป็นsummer แล้วตอนนี้อะไรกำลังจะไปแล้วคะ winter กำลังจะไปค่ะ แต่เขาไม่ไปดีๆนะ <laughs> พูดซะมันจะหาเรื่องกันนะไม่ไปดีๆ ไม่ไปดีๆค่ะ เพราะอะไรคะเช้าขึ้นมาเนี่ยฟ้าสว่างไม่ถึง 5 นาทีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็มืด มืดเสร็จแล้วเป็นไง ก็Nebel am Himmel อย่างที่บอกแล้วค่ะภาษาเยอรมัน Nebel am Himmel ก็คือมัน cloudy นะคะมัน fog in the sky นะท้องฟ้ามันขมุกขมัว เอาอีกแล้วเอามืดอีกเอาฝนตกอีก เอาฝนหยุด เอาคืออยู่อย่างเงี้ยจนแบบ โอ้ยไม่รู้จะทำยังไง แล้วช่วงนี้ Laddawan ก็อย่างที่บอกแหละค่ะโควิดนะคะ ก็เรียนออนไลน์ก็เลยอ่ะไม่สนใจแล้วบอกแฟนวันนี้ ฉันคงไปทำไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าช่วงวันธรรมดาวันนี้เป็นวันอังคารนะคะ แฟนก็ Arbeit zu Hause นะคะ ก็คือ work from home นั่นแหละนะคะ แล้วก็ไปไหนไกลๆไม่ได้ แล้วก็อย่างที่บอกแหละค่ะ caretaker ไม่เล็กเลยนะคะ โอ้ย Laddawan คิดว่า Laddawan คงใช้เวลาเป็นเดือนๆมังถ่ายที่นี่ แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจวิเตอร์จะรู้สึก boring หรือว่า langweilig นะคะ langweilig ในภาษาอังกฤษก็คือ boring นะคะ ไม่นะคะ เพราะว่าในที่ต่างๆ คือใน caretaker เขาก็มีความต่างของเขามากมายที่แบบมันไม่เหมือนกันเลยล่ะค่ะ มันสวยมาก และอีกอย่างก็คือเดี๋ยวถ้าพอเสาร์อาทิตย์อากาศดีหน่อย แล้วก็แฟนกับแหม่มเนี่ย เอ้ยขอโทษเรียกชื่อเล่นตัวเองอีกแล้ว งง แฟนกับ Laddawan นี่นะคะบอกเลยว่าเป็นนิสัยเดียวกันคือชีพจรรองเท้าค่ะเขาก็จะมองหาที่ใหม่ๆพา Laddawan ปกตินะเป็นนิสัยปกติของเขาจะพาเที่ยวตลอดนะคะในที่ใหม่ๆด้วยความที่ Laddawan เพิ่งมาอยู่ได้7เดือนด้วยแหละแล้วบังเอิญพอ Laddawan มาทำวิดีโอเนี่ยก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะเป็น good idea เป็น good idea นะคะ good idea ภาษาเยอรมันนะภาษาอังกฤษคือ good idea นะคะเป็นความคิดที่ดีเป็น good idea เลยว่าเออนะเธอพาฉันเที่ยวฉันก็จะหานะคะ suchen Platz ก็คือlooking for searching for the place นะคะก็คือหาที่ถ่ายทำวิดีโอไปด้วยนะคะโอเคค่ะยังไงก็วันนี้นะคะมาสายหน่อยนะแต่มาในช่วงเวลาสายที่อากาศดีแล้วก็ยังไงดีอะคืออย่างที่ Laddawan บอกแหละค่ะว่า Laddawan รักในการทำงานนี้มากแล้วก็ชอบมากแล้วก็ดีใจมากๆเลยขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสได้ทำ <laughs> นะคะเพราะอยู่เมืองไทยชีวิตยุ่งมากทำงานตลอดและไม่มีเวลาเลยนะคะเพื่อนๆบอกตรงๆเลยนะคะแล้วก็เลยบอกเลยว่าตอนนี้มีโอกาสแล้วถึงแม้ว่าฝนตกฟ้าร้องก็จะคอยนะคะแต่ก็อีกนั่นแหละค่ะบังเอิญเนี่ยพอเรียนเสร็จแล้ว Laddawan ก็เฝ้าดูเวลาตลอดคือไม่ใช่เวลาเขาเรียกว่าไงดีนะเฝ้าสังเกตอากาศตลอดเวลานะคะก็บอกแฟนว่าเดี๋ยวถ้าฉันเรียนเสร็จนะคือการเรียนก็บอกตรงว่าเอาไม่ถูกเดี๋ยวก็เลิกเร็วเดี๋ยวก็เลิกช้าถ้าฉันเรียนเสร็จแล้วอากาศมันดีใช่ไหมคะโอเคฉันจะ weg เลยนะ ich weg ก็คือแบบเออฉันไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะก็โอเคอะค่ะก็อย่างที่บอกพอเห็นอากาศดีพอเรียนเสร็จปุ๊บเห็นแดดปุ๊บวิ่งเลยค่ะวิ่งวิ่งก่อนเลยเพราะอะไรไหมคะเพราะกลัวเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่ามันฝนตกทุกๆทุกวันแล้วมันครึ้มๆๆๆทุกๆวันเนี่ยกลายเป็นว่าเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมันจะไม่มีวิดีโอลงให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะอุตส่าห์สละเวลาอันมีค่านะคะอุตส่าห์สละช่วงเวลาที่จะได้พักผ่อนมากมายนะคะมานั่งเสียเวลาดูเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เสียเวลาสินะมานั่งดูวิดีโอของ Laddawan เนี่ยแล้วก็อยากให้รู้สึกว่าเออนะคอยฉันจะดูEP ต่อไปฉันกำลังคอยอยู่นะแต่เธอก็ไม่ลงอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกไม่โอเคนะขอบคุณมากๆนะคะที่เมตตาที่ยังติดตามที่ยังไม่เบื่อหน่ายที่ยังไม่ boring ที่ยังไม่ langweilig นะคะยังไงนะคะอย่างที่บอกแล้วค่ะพยายามจะพยายามสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะคิดtitle นะคะคิด Thema ใหม่ๆ Thema ภาษาเยอรมันก็คือ subject นะคะก็คือ title นั่นแหละใหม่ๆนะคะให้เพื่อนๆได้รู้สึกว่าเฮ้ย EP นี้มีของใหม่ EP นี้มีของใหม่จะไม่ให้ซ้ำนะคะจะไม่ให้ซ้ำจะพยายามที่สุดนะคะอะไรที่เพื่อนๆขอมาและดาวันยังคงรับฟังอยู่นะคะและก็ยังหาโอกาสจะทำอยู่นะคะไม่ต้องกลัวทุกเดี๋ยวทุกเขาเรียกว่าทุก step นะคะทุก shift นะคะ shift shift ก็คือภาษาเยอรมันคือ shift shift นะคะภาษาอังกฤษก็คือทุก step นะคะทุก step อะไรที่เป็นละเอียดอ่อนเดี๋ยวเราจะค่อยๆค่อยๆคลืบคลานคลืบคลานไปให้หมดนะคะยังไงก็เพื่อนๆรบกวนอย่าทอดทิ้งกันกลางคันนะช่วยติดตามนะคะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ Laddawan ขอเข้าเรื่อง Laddawan นิดหนึ่งจำได้ไหมครั้งที่แล้วเราจบแล้วนะคะบินฝ่าโควิดตอนที่2จบแล้วนะคราวนี้มาตอนนี้ Laddawan มาถึงเยอรมันแล้วนะคะนั่นก็คือแล้วดันบินมาตอนช่วงโควิดจำได้ไหมวิดีโอที่แล้ว Laddawan ว่าเราจบไว้ที่ว่ามาถึงเยอรมันแล้ว quarantine เป็นยังไงก็ใช่แหละค่ะพอมาถึงแล้วก็กระเป๋าเดินทางอะไรก็มาถึงบ้านเลยนะคะจาก EP ที่แล้วนะคะก็ผลที่สุดก็ไปไหนไม่ได้ค่ะแฟนบอกว่าเธอมาตอนนี้ก็เธอต้องทำใจนะ14วันเธอต้องอยู่ในคอนโดแล้วก็ต้องอยู่ในห้องนะคะ ในห้องไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ได้เป็นคอนโดเล็กๆนะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละค่ะว่ายุโรปเกือบทั้งยุโรปไม่ใช่แค่เยอรมันนะคะคอนโดส่วนใหญ่เขาจะเป็นเหมือนบ้านเป็นห้องชุดเลยค่ะ ก็คือมีห้องครัวห้องนั่งเล่น ห้องนอนห้องน้ำนี่เบอเริ่มแทบจะเข้าไปนอนได้2-3คนนะคะห้องเก็บของเขาก็คือเหมือนอยู่บ้านหลังนึงเลยนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็อยู่ 14 วัน จะบอกว่ามีอะไรบ้างก็ตามเหมือนกับบ้านเรานะคะเวลากลับไปต่างประเทศก็ต้อง quarantine ใช่ไหมคะก็อยู่ที่คอนโด 14 วันก็นั่นแหละค่ะ ชีวิตที่น่าเบื่อ <laughs> แต่จำใจต้องอยู่ไม่ทำไม่ได้เดี๋ยวมีปัญหา <laughs> ถามว่าขณะที่เราอยู่เนี่ยเรา weg ได้ไหม weg หมายถึงว่าเราแวะไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้ไหมไม่ได้นะคะ คือจริง ๆ แล้วใช่ เพื่อนๆอาจจะตั้งคำถามว่าก็เธอมานี่ยังไม่มีใครรู้จักเธอและอีกอย่างต่างประเทศเขาไม่ได้เหมือนบ้านเราเนาะที่เขาแบบสุงสิงกันหรือจะช่วยเหลืออะไรกันไม่ถูกต้องค่ะ แต่เพื่อนๆคะ Laddawan จะบอกอย่างหนึ่งว่าถึงแม้ว่า Laddawan จะไม่รู้จักใครที่เป็นเพื่อนบ้านของแฟนเลยก็ตาม แต่อย่าลืมนะคะว่า เขาเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยเขารู้นะคะ เพราะเขาก็รู้ว่าแฟนเนี่ยอยู่คนเดียวมาตลอดเขารู้เลยนะคะ เพราะว่าพ่อแม่แฟนเนี่ยที่บอกว่าอยู่ที่โบนาใช่ไหมคะแฟนทำงานข้าราชการอยู่ที่Berlin นะคะในเมืองหลวง เพราะฉะนั้นในเวลา Laddawan มาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารู้มากๆเลยคืออะไรทราบไหมคะ Laddawan มาในช่วง Sommer หรือ Summer นะคะ ก็คือการไปยืนที่ระเบียงนั่นแหละเขาก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยนี่เรามาแล้วเหรอเขาก็กำลังคือช่วง Summer นะวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนเยอรมันนะคะ Laddawan บอกเลยนะคะเขาจะคอยมาปลูกต้นไม้ตามระเบียงหาเขาเรียกว่านะเพื่อความสวยงามของเขาเรียกว่าอะไรนะ ของฤดู Sommer ใช่ไหมคะและทีเนี้ยตรงนี้ล่ะค่ะเวลาเข้าออกเดินออกนะคะที่ระเบียงนะคะ เราก็จะมาเห็นนะคะ เราก็จะEntschuldigung
Ich bin ein Berliner.
Ja, ja.
Echte.
Ja, ja, hallo <laughs> คนตุรกีค่ะคนตุรกีไม่ต้องตกใจเขามาอยู่ที่เยอรมันนะคะ แล้วก็เขาเป็น อิสลามเหมือน Laddawan <laughs> นะคะ และทีนี้เนี่ยพอในช่วงที่เขาปลูกต้นไม้ดอกไม้อะไรอย่างนี้เนี่ยเขาเห็นเราใช่ไหมคะเขาก็ฮัลโหลเราก็ฮัลโหลภาษาเยอรมันก็ยังไม่ได้ก็พูดอะไรไม่ได้แล้วก็แฟนก็ออกมาพูดว่าเอออย่างงี้อย่างงี้นะ จากนั้นไปล่ะค่ะเพื่อนๆเชื่อไหมคะใครบอกว่าคนเยอรมันไม่สนใจคนไม่จริงค่ะแป๊บเดียวค่ะพอแฟนออกไปซื้อเพราะว่าเราอยู่ช่วง quarantine ใช่ไหมแฟนก็ไปซื้ออาหารไปซื้ออะไรให้2-3ห้องค่ะมาถามเลยอ้าวภรรยาเธอมาจากเมืองไทยแล้วเหรอนี่มาช่วงโควิดนะแฟนก็บอกเออใช่อ้อดีแล้วแต่ว่ายังไงก็อย่าให้ออกไปไหนมาไหนนะ quarantine นะ ถ้าออกไปนี่ไม่ได้เลยนะพวกเรามีปัญหาแน่ๆเลยแล้วพอแฟนมาเล่าให้ฟังไอ้เราก็ตกใจเฮ้ย คุยกันแค่คนคนเดียว ห้องอื่นรู้หมดเลยเหรอตายแล้วที่นี่ไหนบอกว่าคนที่นี่ไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านไหนบอกว่าคนที่นี่ไม่อะไรกับใครไม่ธรรมดานะเนี่ยตายแล้วแป๊บเดียวฉันก็กลายเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังในคอนโดไปละคอนโดแฟน <laughs> ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราแอบแวบออกไปจริง ๆ แล้วไม่ให้คนเขารู้ได้ไหมไม่ได้ค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าถ้าเราออกไปแล้วบังเอิญโชคเราซวยไม่ดีขึ้นมา คอนโดอันนี้ไม่มีใครเห็นแต่คนข้างๆเขามองเห็นขึ้นมาเนี่ย วิธีทางของคนเยอรมันเลยนะคะเขาจะไม่เข้ามาเตือนเราตรงๆนะเขาจะโทรเลยค่ะใช่ค่ะเพื่อนๆเขาจะโทรไปNotfall Notfall ก็คือเบอร์ฉุกเฉินนะคะ Notfall นะคะ emergency call นะคะ emergency call นะคะเบอร์ฉุกเฉินเลยว่าเนี่ยยีคนเนี้ยมาจากต่างประเทศนะแล้วก็ยังไม่ได้ quarantine นะมันเดินเพ่นพ่านไปโน่นมานี่แล้วนะคราวนี้เดือดร้อนกันหมดเลยค่ะยุ่งกันหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะบอกเลยว่า ชีวิตช่วง quarantine เป็นยังไงน่าเบื่อค่ะ <laughs> ได้แต่ยืนที่ระเบียงมองวิวมองอากาศไปแฟนคอยซื้ออาหารให้ใน 14 วันไปไหนไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ นั่งนั่งนอนนอนนะคะแล้วก็รอเวลาให้ 14 วันหมดนะคะพอ 14 วันคราวนี้ Laddawan ตัดภาพเลยไม่ให้เบื่อหน่ายเนาะพอ 14 วันหมดเป็นไงคะอันดับแรกเลยนะคะก็คือ Laddawan มากับแฟนมาซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะบอกเลยว่าตอนนั้นนะคะภาษาเยอรมันไม่ได้แม้แต่คำเดียวค่ะคือมาแบบเด็กทารกเลยว่างั้นดีกว่านะคะเอาล่ะคราวนี้นะคะเรามาถึงตรงนี้แล้วนะ มาอยู่ quarantine 14 วันอยู่แต่ในบ้านแฟนซื้อของกินให้ตลอดเวลา แล้วออกไปไหนก็ไม่ได้นะคะ ไปยืนระเบียงเพื่อนบ้านเห็นเพื่อนบ้านก็เริ่มรู้แล้วอีนี่มาจากต่างประเทศนะ แล้วถ้าเกิดว่าแวบไปแวบมาแกล้งทำเป็นออกไปก็ไม่ได้เพราะอะไร เพราะเขาจะโทร เบอร์ฉุกเฉินทันทีว่ามีคนมาจากเมืองนอกนะ แล้วเขาไม่ยอมไป quarantine นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เรื่องใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคนเยอรมันไม่สนใจคนไม่วุ่นวายไม่ยุ่งเรื่องคนหรอ Laddawan ว่าไม่จริงค่ะ ก็มีส่วนนะคะ มีส่วนเหมือนกันแต่เขาจะไม่ซุบซิบให้ได้ยินเท่านั้นแหละนะ บางคนอาจจะเจอประสบการณ์ที่มันซุบซิบให้เห็นเห็นเลย แต่ว่าของ Laddawan ยังไม่เจอนะ แต่ว่าเอาไปคุยกับแฟนไปถามแฟนแล้วแฟนมาเล่าให้ฟังนะคะ โอเค เรามาถึง EP นั้นแล้วนะ แล้วพอหมด quarantine แล้ว Laddawan ก็ไปที่ไปตามห้างไอไปตามเขาเรียกว่าอะไร มันก็ไม่เชิงห้างนะคะ ไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไปซื้อของกับแฟนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตพอครบ 14 วันแล้วเพื่อนบ้านเห็นก็ไม่เป็นไร คราวนี้ล่ะค่ะ EP ต่อไป Laddawan จะต้องทำอะไรต่อคะสิ่งที่ทำต่อไปก็คือ ต้องมองหาโรงเรียนที่ต้องเรียนหนังสือนะคะ คราวนี้ล่ะค่ะใน EP ต่อไป Laddawan จะมาบอกว่าเรียนอะไรเรียนแบบไหนติดต่อยังไง แล้วได้เรียนเลยไหม แล้วมันเกิดปัญหาอะไร แล้วระบบการจัดการจะให้รู้เลยว่าบางครั้งยุโรปก็ไม่ได้เลิศไม่ได้ดีทุกอย่างนะคะ ระบบการจัดการไม่ได้perfect เหมือนที่เราคิด เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว EP หน้าเรามาเจอกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เพื่อนๆก็อาจจะแปลกใจไปอีกวันว่าเอ๊ะ Laddawan มายืนอยู่ข้างหลังเป็นถนนรถวิ่งมากันหมดเลย ใช่ค่ะเพื่อนๆจำได้ไหมคะ EP ที่แล้วที่ Laddawan ให้ไปดูหมู่บ้านริมทะเลสาบ Laddawan ยังอยู่ตรงนี้นะคะ นี่แหละค่ะเป็นจุดจบสุดท้ายของทะเลสาบตรงนี้นะคะ แล้วทะเลสาบตรงนี้นะคะ Laddawan บอกเลยนะคะ เป็น เป็นจุดอะเขาเรียกว่าอะไรนะ ทะเลสาบที่เราลงไปเดินในที่มันเป็นหิมะน้ำแข็งตอนฤดูหนาวอะนะจุดจบของเขาอยู่ตรงนี้ แต่จุดไปต่อเข้าไปจนถึงไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่จุดจบนี่คือจุดเขาเรียกว่าอะไรจุดจบจุดเริ่มต้นสินะไม่ใช่จุดจบขอโทษพูดผิด เป็นจุดเริ่มต้นของเขาตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดเริ่มต้นมีนกนางแอ่นเล็ก ๆนะคะ แล้วก็มีรูปปั้นปลาเขาเรียกว่าอะไรรูปปั้นปลาเลยนะเรียกไม่ถูกอะปกติมันจะมีน้ำพุออกจากปากวันนี้เขาไม่เปิดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ไปดูฝั่งนี้นะคะ ว่าเป็น Wohnung แล้วก็วัฒนธรรมของคนเยอรมันอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถจะจอดรถข้างถนนได้ แต่ไม่ใช่จอดซี้ซั้วนะเขาจะมีล็อกให้จอดนะคะ มีล็อกของรถส่วนตัวจอด มีล็อกให้เขาเรียกนะจักรยานวิ่งนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นสี่แยกนะคะ มีห้าง มีผู้คนช่วงนี้กำลังโควิดพอดี ยืนรอที่จะซื้อของเข้าห้างนะคะ แล้วก็มีป้ายรถเมล์เอาละเดี๋ยวมาดูบรรยากาศสุดเขาเรียกว่าอะไรนะ สุดของสวนเนี่ยของเขาเรียกอะไรนะสวนเทเกอร์และการที่มีทะเลสาบสุดทางวันนี้เป็นจุดสุดท้ายของทะเลสาบเชิญเลยค่ะ Los geht's let's go นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวก่อนอื่น Laddawan ขอย้อนกลับไปที่ตรงนี้เห็นไหมคะที่ Laddawan ชี้ให้ดูตรงนี้เลยนะคะ เอาไปเลยค่ะ let's go นะคะ Los geht's เอาล่ะค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยว Laddawan ให้ดูนะ ตรงนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่านะริมน้ำใหญ่เลยนะคะ ของเขตตรงนี้นะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ หรือว่าจะเป็นวันที่เขาเรียกว่าไงดีอะ วันที่ผู้คนได้พักผ่อนกันแล้วอากาศดีๆนะคะ เขาจะมาพักผ่อนมานั่งพักผ่อนกับครอบครัวมา นั่งเล่นเด็กๆมาขี่จักรยานแล้วก็มาดูนกนางแอ่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เอาล่ะ แสงแรงหน่อยนะคะ เพื่อนๆนะ Laddawan คิดว่าเพื่อนๆคงจะได้เห็นนะเดี๋ยวจะเอาละ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ เพื่อนๆได้เห็นไหม แสงแรงมากเลยอะ เหมือนจะปิดกล้องไม่ให้เห็นเลยอะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จะมี เดี๋ยว Laddawan เดินขับมาทางนี้นิดนึงนะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยที่ Laddawan เล่าให้ฟังว่าเป็นรูปปั้นปลาเห็นไหมคะนี่ไงปกติมันจะมีน้ำพุออกจากปากนะ แต่วันนี้เขาไม่มีแล้วก็จะมีนกนางแอ่นเนี่ยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะเป็นสวนพักผ่อนที่สวยมากเลย ฝั่งนู้นเป็น Bibliothek นะ เดี๋ยว Laddawan จะวนให้ก่อนแล้วจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยว Laddawan เดินมาทางนี้ดีกว่าเพื่อนๆจะได้เห็นชัด พอแสงมันเข้ากล้องมากๆแล้วมันเห็นไม่ชัด นี่ไงคะ เห็นไหมคะ เนี่ย สวยมากเลยบึงนกนางแอ่นนะคะ เนี่ยค่ะ ทะเลสาบจุดเริ่มต้นของทะเลสาบนะคะ จะมีนกนางแอ่นเยอะมาก แล้วตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชี้ให้ดูใกล้ๆจะได้ทราบว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นมาจากตรงไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆจำได้ไหมคะ ตรงนี้ที่ตะวันเดินมา EP ที่แล้วที่ไปยืนแล้วตอนนั้นลมมันแรงมากจากตรงนั้นแหละค่ะ เดินมาถึงฝั่งนี้ได้ นี่นะคะ เดี๋ยว Laddawan จะโชว์ให้ดูรอบๆนะ อันนี้เป็น Wohnung นะที่เห็นนะ และทรงนี้เป็นมาจาก Bibliothek นี่นะคะ นี่นะคะ รอบเลยนะ ข้างหลังนี้ที่เห็นนะคะ ก็คืออพาร์ตเมนต์หรือคอนโด หรือภาษาเยอรมันเรียกว่า Wohnung นี่คือ Wohnung ทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เป็น Wohnung แต่ละแบบแต่ละสไตล์ของเขา เอาล่ะ เดี๋ยว Laddawan จะเดินย้อนกลับไปทางนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะคะ จะบอกว่าเป็นสวนสาธารณะใหญ่ได้ไหมได้ค่ะ ใช่เลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยเป็นแหล่งพักผ่อนของคน เป็นแหล่งพักผ่อนของคนเยอรมันเลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวอีกนิดหนึ่งนะคะ เอาล่ะ มาถึงตรงนี้แดดไม่แรงเกินไป เดี๋ยว Laddawan จะส่องให้ดูรอบๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นกันทุกคนนะคะ เห็นกันนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ฝั่งนู้นเป็นถนนใหญ่นะคะ เดี๋ยว Laddawan จะเดินไปนะคะ เดี๋ยวจะข้ามไปให้ดูนะคะ นี่นะ นี่คือสวนสาธารณะใหญ่ ที่จำได้ไหมสมัย ช่วงที่ Winter ฤดูหนาวเนี่ย ทะเลสาบนี้เขากลายเป็นน้ำแข็ง นกนางแอ่นก็หายไปหมดเลยนะคะ แล้ว Laddawan ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นนกนางแอ่นจริงหรือเปล่านะตั้งชื่อเองนะ แต่เป็นนกชนิดหนึ่งที่มันเยอะมากในเขตเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เขาเขียนป้ายประมาณว่า ห้ามให้อาหารเขานะคะ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขามีอาหารเฉพาะของเขาอยู่แล้ว ถ้าให้อาหารซีซัวเขาอาจจะตายได้นะคะ แต่ก็ยังว่าแหละค่ะ บางคนก็ไม่เข้าใจภาษาเยอรมันอ่านป้ายไม่ออกเขาให้ก็มีปัญหากันนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้เนี่ยเพื่อนๆได้เห็นตรงนี้แล้วนะ แล้ว Laddawan จะให้เห็นจากตรงนี้นะคะ ส่วนนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นลานกว้างนี่เพื่อนๆเห็นไหม ตรงนี้เป็น Wohnung นะคะ นี่เป็น Wohnung นะ คือคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ที่เราเรียกกันในภาษาบ้านเรานั่นแหละ และนี่เป็นลานกว้างเลยนะคะ เห็นไหมคะ จะมีเก้าอี้ผู้คนจะนั่งพักผ่อนได้นะคะ เห็นชัดนะคะ เดี๋ยว Laddawan จะเดินไปตรงจุดแยกถนนใหญ่นะ เอาละค่ะ เอาละค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยว Laddawan เดินไปที่ถนนใหญ่เลยนะคะ ให้เห็นฝั่งนี้ดีกว่า จะได้เห็น Wohnung เดินไปด้วย อากาศเอาไม่ถูกเลยค่ะ ลมก็มาผมก็ปลิวนะ ต้องยอมให้ผมเสียทรงละ เดี๋ยว Laddawan ขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ อยากจะปรับกล้องมากเลยนะคะ เพราะว่าจะได้สะดวกในการถือ โอเคอะเนี่ยแหละได้ละนะคะ ฝั่งนี้นะคะ เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยว Laddawan จะให้ดูวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ถ้าใครมาที่เยอรมันนะ ประเทศอื่น Laddawan ไม่รู้นะจะอุมบารัชอย่างหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยว Laddawan ไปใกล้ๆนะ ฮัลโหล <laughs> นะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีรถเนี่ยจอดไปตลอดทางเลย เพื่อนๆจะงงว่าจอดมาทางถนนอย่างนี้ได้ยังไง อันนี้นะคะบอกเลยว่าเขาทำทางเอาไว้นะคะเพื่อนๆทำทางเพื่อให้เป็นที่จอดเห็นไหมคะเห็นตรงนี้ที่ตะวันชี้ไหมนี่ไง สีแดงๆที่เป็นปูนอิฐตรงนี้นะมีไว้ให้จอดรถอย่างเดียวเลยนะคะ จอดรถส่วนตัวรถแท็กซี่รถอะไรได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะแบ่งถนนไว้ให้จอดรถ แล้วก็มี เดี๋ยวถ้าเกิดเจอที่ เขาแบ่งให้ขี่ให้จอดจักรยานหรือขี่จักรยานเดี๋ยวตะวันจะพาไปนะคะ จะบอกเลยว่าที่นี่เขาจะให้พื้นที่สำหรับการเดินนะคะ การเดินเยอะมากเลยนะคะ คือมีฟุตบาทเขาค่อนข้างใส่ใจในเรื่องฟุตบาทท้องถนนมากเลยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ ประเทศนี้นะคะ เป็นประเทศผลิตรถ Mercedes-Benz ใช่ไหมคะเพื่อนๆ จะบอกว่า แท็กซี่เบนซ์เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ที่นี่นะคะ รถเบนซ์เป็นแท็กซี่ อันนี้จริงนะคะ เห็นได้เลยเพื่อนๆสังเกตได้ไหมเพราะนี่เป็นถนนและตะวันไม่สามารถยืนกลางถนนได้ เนี่ยที่มองเห็นนี้นะคะ เป็น Mercedes-Benz นะคะ เพราะว่าเยอรมันเขาผลิตเบนซ์เขาก็เลยมีรถแท็กซี่เป็นเบนซ์เยอะมาก แล้วตะวันขึ้นบ่อยมากกับแฟนนะคะ ถามว่าแพงไหมค่าโดยสารก็แพงอยู่ค่ะ <laughs> ไม่ถูกเท่าไหร่นะ เอาละแล้วฝั่งนู้นที่เห็นนะคะ นั่นคือห้างนะคะ นั่นคือห้างนะ เนี่ยที่ตะวันชี้ทั้งหมดเนี่ยคือห้างนะคะ เนี่ย นี่คือห้างหมดเลย นะคะ นี่คือห้างหมดเลย โอเค เดี๋ยว Laddawan จะข้ามนะ ไม่มีรถละ เดี๋ยวจะข้ามให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ แท็กซี่เป็น Mercedes-Benz เป็นแท็กซี่เยอะมากเลย เพราะว่าที่นี่เขาผลิตเบนซ์เองนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นนะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่นะที่พอเล่าให้ใครฟังว่าอุ๊ย ฉันนั่งรถเบนซ์เป็นแท็กซี่มาเขาไม่เชื่อ ต้องเชื่อนะคะ เพราะเยอรมันเขาผลิตเองที่นี่นะคะ เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยว Laddawan กำลังไปถึงกลางสี่แยกนะคะ เพื่อนๆ ฝั่งนี้เป็นห้างหมดเลยค่ะ เดี๋ยวยืนให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ทางเดินเข้าห้าง นี่ไงคะ นี่คือห้างหมดเลยนะคะ แล้วนี่เป็นสี่แยกค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูสี่แยกนิดนึงนะ ถ้าเวลาใครจะยืนรอแท็กซี่นะคะ นี่เลยนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของแท็กซี่ ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นชัดไหม ถ้าใครจะยืนรอนะ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่เป็นสัญลักษณ์ของแท็กซี่นะคะ ใครต้องการแท็กซี่แล้วตรงนี้จะมีแต่แท็กซี่จอดเต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็น นะคะ จะมีแท็กซี่จอดเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นสี่แยก สี่แยกนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว Laddawan จะให้ดูนะ เดี๋ยววันนี้ให้เห็นสี่แยกเลย เอาล่ะ นี่คือสี่แยกถนนใหญ่นะคะ ฝั่งนู้นที่เห็นนั้นเป็นธนาคารนะคะ แล้วก็เป็นร้านค้าร้านขายขนมเค้กมาหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นนะ ฝั่งนี้และนี่ที่มองเห็นนี่คือส่วนหน้าของห้าง ฝั่งนี้คือส่วนข้างๆของห้าง เห็นนะคะ มันเป็นช่วงที่แดดกำลังมาพอดี แล้วดาวันก็มาถ่ายทำพอดีเป๊ะ โอเคนะคะ เดี๋ยว วิดีโอหน้านะคะ คลิปหน้าแล้วมันจะไปถ่ายทำฝั่งนู้น มันมีร้านเค้กต่างๆ เดี๋ยวจะพยายามถามเจ้าของว่าเราเข้าไปรีวิวข้างในเขาได้ไหม ถ้าได้จะทำให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าที่นี่ลิขสิทธิ์เขาแรง จะทำอะไรต้องถามเขาล่วงหน้าไม่สามารถจะตัดสินใจ หรือว่าบุกเข้าไปทำได้เลย การข้ามถนนของที่นี่จะบอกเพื่อนๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นไฟสีเขียวเป็นรูปคนเดินเพื่อนๆเห็นไหม ถ้าเป็นไฟเขียวรูปคนเดินถึงจะข้ามถนนได้นะคะ ถึงไม่มีรถแต่ถ้าไม่เป็นไฟสีเขียวรูปคนเดินข้ามถนนไม่ได้ เป็นกฎหมายนะคะ ถ้าตำรวจเห็นสามารถปรับเงินได้เลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ Laddawanขอจบที่ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่า มันเหมือนเริ่มมีลมแรงแล้วมันก็เริ่มใกล้ที่จะมืดแล้วนะคะ สี่แยกนี้เลยนะ เดี๋ยวอีกนิดนึงนะ ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยว Laddawan จะให้ดู นี่คือห้างใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ มองเห็นอยู่นะ นี่ Laddawan กำลังเดินผ่านห้างนะคะ ห้างนี้เขาชื่อห้าง C&A หรือคาอุนอาภาษาเยอรมันเรียกว่าคาอุนอานะคะ ไม่แน่ใจนานเพื่อนๆเห็นไหม นี่ไงคะคาอุนอานะคะ Laddawan ภาษาอังกฤษเรียกว่าC&A นะคะ ภาษาเยอรมันคือคาอุนอานะคะ นี่คือทางเข้าห้าง ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ถ้าใครจะซื้อของนะคะ ไม่สามารถจะเข้าทันทีได้เลยนะจะต้องทำการ Termin Termin ก็คือการทำการนัดหมายก่อน แล้วเดี๋ยวจะให้ดูแผงลอยเยอรมัน ใครบอกว่าเยอรมันไม่มีแผงลอย เดี๋ยวนะคะ เป็นแผงลอยที่ขายผลไม้ของคนตุรกี เอาละ นี่นะคะ นี่ไงเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวจะถามเขาก่อนว่าถ่ายได้ไหม Entschuldigung, kann ich tun Channel? Sehen bei Channel? Danke schön. <laughs> นี่นะคะ จะมีการขายผัก ถามเขาเขาบอกว่าได้อนุญาต นี่คือการขายผักริมทางของเยอรมันนะคะ เพื่อนๆเห็นนะคะ มีผักทุกชนิดเลย เห็นไหมคะ มีผักด้วยและมีผลไม้ด้วย เห็นไหมคะ เห็นนะคะ แล้วก็มีอันนี้องุ่นเป็นแพ็คๆนี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นนะ ขออนุญาตเขาแล้วเลยถ่ายได้ นี่แหละค่ะ ที่ Laddawan ต้องการที่จะรีวิวให้เพื่อนๆได้เห็น อันนี้เป็นป้ายรถเมล์นะคะ อันนี้เป็นป้ายรถเมล์นะ เพื่อนๆเห็นนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ผลไม้ทุกอย่างมีหมดเลย นะคะ คือร้านนี้จะขายทั้งผลไม้และขายทั้งผัก นะคะ Danke schön โอเค Danke schön ก็แปลว่าขอบคุณมาก เขาอนุญาตให้เราถ่ายได้นะคะ เพราะที่นี่ทำอะไรต้องถามนะคะ ซี้ซั้วทำไม่ได้นะ เอาล่ะ ในเมื่อเพื่อนๆได้เห็นทุกอย่างแล้วนะ Laddawan จะมาล่ำลาที่หน้าห้างตรงนี้ละกันนะคะ เดี๋ยวคนเขาจะยืนรอป้ายรถเมล์เดี๋ยวจะมีปัญหา Laddawan ขอล่ำลาตรงนี้เลยละกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอวางกล้องก่อนนะ เอาล่ะ เพื่อนๆได้เห็นร้านแผงลอยตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยว Laddawan ขอล่ำลาจากตรงนี้เลยละกัน โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เพื่อนๆยังติดตามดูวันนี้นะ EP นี้ได้เห็นสวนสาธารณะนะคะ ได้เห็นทะเลสาบนะคะ ได้เห็นห้าง ได้เห็นป้ายรถเมล์แล้วก็ได้เห็นแผงลอย ใครบอกว่าเยอรมันไม่มีแผงลอยเห็นไหมคะ ขายทั้งผลไม้ขายทั้งผัก ยังไงแล้วก็ Laddawan หวังว่าเพื่อนๆยังคงติดตาม ยังคงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ Don't forget follow me too. I try to make you very very happy while you watching my video. Ich glaube, du magst my channel sehr mehr. Bitte, bitte follow mich auch. Danke schön, vielen Dank. สำหรับวันนี้นะคะ Laddawan ต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว EP หน้าเรามาเจอกันนะคะ ว่าหลังจากที่ Laddawan quarantine เสร็จแล้วเราหาโรงเรียนนะ Laddawan หาโรงเรียนได้หรือเปล่านะคะ ยังไงบรรยากาศตอนนี้นะคะ มาล่ำลากันที่หน้าแผงลอยขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ อย่าทิ้งกันนะคะ กรุณาติดตามวิดีโอต่อๆไปของ Laddawan ด้วยนะคะ ยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Laddawan ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen. Tschüss.